ตอนนี้เฮียอยู่ที่สวนผึ้งแล้วนะครับ แล้วแวะมาหาร้านกาแฟเพื่อนสมาชิกนะครับในกลุ่ม เปิดร้านอยู่ริมน้ำนะนี่ชื่อร้าน Sloth Caffe Slow Bar สวนผึ้งนะ นี่คือ story นะ ถ้าเราเป็นสล็อตเราจะใช้เวลาเดินทาง21 ชั่วโมงนะแต่เราเป็นคนก็น่าจะแป๊บเดียวนะ นี่เดินผ่านตรงนี้ไปนะครับ ร้านจะค่อนข้างเรียกได้ว่าเป็นบาร์ลับได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันละกันนะ ว่าหลังโควิด ร้านเพื่อนสมาชิกท่านนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ เราเดินไปดูกัน ระหว่างทางจะถึงร้านก็จะมี เหมือนซุ้มไม้ไผ่นะครับ ซุ้มไม้ไผ่เราเดินผ่านนะครับ นี่ ว้าว เดินไปพร้อมกันนะครับ ร้านนี้บรรยากาศบอกเลยว่าดีสุดๆนะครับ แล้วก็ไอเดียการแต่งร้านนะใช้ไม้ไผ่ล้วนๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดินกันต่อแล้ว นี่เราถึงทางเข้าแล้วนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะนี่เราเลี้ยวขวามา ทางเข้านะ ไปเดินต่อ นี่ครับถ้าเลี้ยวซ้ายจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะครับ นี่ครับเจอตัว <laughs> ตอนนี้มีบริการแล้วเหรอพายเรือคายักแล้ว เรือ2ลำ250ต่อลำนะครับ1ลำ200ต่อลำใช้เวลา60มีชูชีพให้นะ หาอะไรกินดีวะ เปิดป่ะเนี่ยร้าน
ครับผม
ไปหาอะไรกินในร้านดีกว่า
เดี๋ยวตามไปนะครับผม
เจอแล้ว นี่ครับทางเดินเป็นไม้ไผ่นะครับ นี่เราเดินฝ่าพงไม้ไผ่เข้าไปครับก็จะเป็นร้านข้างในนะ ร้านสล็อต คาเฟ่นั่นเองนะ นี่ ให้ดูการแต่งนะเห็นนะโคมไฟเป็นไม้ไผ่หมดเลย เนี่ยก็มีพื้นที่นะครับ นั่งชิวๆหน้าร้านกาแฟข้างล่างจะมีเป็นท่าเรือให้พาย เช่าคายักพายได้นะไปดูกัน นี่ ก็มีคายักจอดรอให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ นี่พายเล่นกัน มีทางเดินริมน้ำได้ด้วย โอ้บรรยากาศร้านแบบโคตรชิลเลยนะ พาเพื่อนเดินเล่นริมน้ำกันก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นแบบสไตล์แคมป์ปิ้งปิ้งแคมปิ้งแคมปิ้งนะ นี่ทางเดินริมน้ำยาวๆเลย ย้อนขึ้นไปดูเมนูกันดีกว่า มีเมนูอะไรเด็ดๆข้างบนนะ ไป ฝั่งซ้ายก็จะมีแบบบรรยากาศชิลๆให้นั่ง เดินลงไปสำรวจนะ สำรวจร้านกาแฟสล็อตนะครับ เป็นสไตล์แคมป์แข็งป่า ตรงนี้เป็นมุมแคมปิ้งนะครับนี่ ต้นไผ่ใหญ่มาก นะ ในกอไผ่มี นี่โต๊ะนั่งกินกาแฟนะครับ นี่อยู่ในกอไผ่นะ เดี๋ยวมองไปข้างบน เห็นนะ นี่ โต๊ะนั่งจิบกาแฟชิล ทำไว้ในกอไผ่เลย โคตรเท่ ไป ยังยุ่งเหมือนเดิมตลอดร้านนี้ ชื่อร้านสล็อตแต่คนชงไม่สล็อตเลย
ไม่สล็อตแล้ว
ไม่กล้าสล็อต
สวัสดีครับสบายดีนะครับ
สบายดีพี่เอาเมนูสิ้นคิด
ฉันคิดใช่ไหม
ลาเต้ อันนี้จะเป็นแก้วที่500ของประเทศแล้วเนี่ย นี่มาฉลองแก้วที่500นะ ลาเต้แก้วที่ 500
นี่น่าจะใช้หมดแล้วป่ะ ไม่ทำ
เลือกมา Ratchaburi เพราะว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วไม่ตกนี่แหละ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> เหมือนเดิมเนาะเปิดทุกวันนะ
ปิดวันพุธวันหนึ่งครับ
ปิดวันพุธวันเดียวนะมาได้เปิดตั้งแต่
7:30 8 โมง7ก็15
7:30 ถึงบ่าย 3
ไม่ใช่17ครับ
ถึง5 โมง
5 โมง
ถ้ามาโอปล่อยแล้วไม่เจอป้ายร้านนี้ถือว่าพลาด ยังไงเจอ
แต่ว่าลูกค้าจะพลาดเยอะนะ
เฮ้ยชัดขนาดนั้น คนนี้มาทีไรก็ไม่เคยหยุดมือเลย
วิ่งต่อไป
โอเคมาเลยดูไม่พี่เห็นไหม
ก็ไม่เย็นหนึ่งชาเขียวหนึ่งค่ะ
ไม่เด้งเหรอต้มอ่ะ
ไม่เย็นเป็นสองชาเขียวหนึ่งแล้วก็ชามะนาวหนึ่ง
หน้ามาเริ่มแคบไปแล้ว
นั่นแหละ รอบหน้าต้องขยายลงน้ำแล้ว ชงในน้ำชงกลางน้ำ
นี่หกเป็นเรื่องปกติเลยนะ
ครับ ไม่หกกับผิด ไม่ต้องรีบลูกค้ารออยู่ ไม่ค่อยกดดันเลยวะ
ไม่กดดันเลย แทมหนักไม่ได้เลยครับ ไม่กล้าแทมหนักเลย กลัวมากเลย
เขาทำเป็นแบบ machine ไง
เป็นแบบไหนนะ
ไม่เคยไง
อ๋อ
เออแต่น้ำหนักแบบ machine เลย พุ่งเลย
นึกว่าฝนตก แต่ถ้าเกิดว่าพัด
อ๋อไผ่เขาสีกันเนี่ย
เอ่ยยังพอน่าฟังอยู่นะถ้าเกิดมาเป็นพายุนี่แบบว่า ค่อนข้างจะน่ากลัว
กอบแก็บกอบแก็บ
ถ้าคนไม่เคยฟังอาจจะรู้สึกว่า
หนักเลยอะ
ใช่ครับ
พอแล้วเตาไม่พอแล้ว
โลในเน็ตอะไรคะ อันนี้ยังไม่ถึง ลาเต้เย็นแล้วก็น้ำผึ้งมะนาว 105 บาท ขอชื่อเล่นลูกค้าเลยนะคะเอิญค่ะ ชาเขียวกาแฟ
เฮ้ยแก้วดำหมด
มีเรือนำเที่ยวด้วย
อ่ามี
ชาเขียวโกโก้ โซดาสองแก้ว
บุรีโซดาแก้ว
บลูเบอร์รี่โซดาสองแก้ว
ดีมาจังหวะลูกค้าเยอะพอดีได้
ครับ ครับ อย่างเรายังธรรมดาอยู่ ใส่นมเยอะหน่อยนะ
อ่า
ผมจะไป
140
ใช่ แต่น้ำกาแฟไม่จำกัดอ่ะเขาเรียกว่าน้ำมันขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนอะใส่นม
อืม
โอเค ได้ครับถึงได้ครับ